ช่อง ARKyCh นะครับผมวันนี้จะมาส่งผลแจกมือใหม่นะครับผม มีมือใหม่หรือเปล่า นี่นะนี่แบบนี้มือใหม่ผมเจอใครก็โอเคผมส่งให้ผมคนเดียว ผมส่งไม่แค่ให้คนได้แค่คนเดียวนะครับผม อืม มันแจกมือใหม่ โอเคเราจะได้ผลอะไรนี่เข้าไปเลยลงลูกเกียร์ก็ได้อะไรก็ได้ลูกเกียร์ สั้น โอเค เดี๋ยวจะไม่แบบการฟาร์มแต่มันก็ก็ได้เยอะนะมันสั้น โอเคเอาไปแจกมือใหม่กันนะผู้ชม เอาไปแจกมือใหม่กันเลย อู้อู้อู้ ซีใครคือใหม่ ฟอเอาไปผลสั้น เอาไหมเอาเฮ้ย ไปไหนเอาไหมผลสั้น สนใจไหนเหรอผลสั้นเอาไหม อู้ออกตกเสือออกตรงหน้าเลย นี่นี่ผลผลผลเดี๋ยวผู้ชายคนผลเนี่ยผลเนี่ยผล ผลอ่ะผู้ชายผล เอาผลมาให้ ผลเนี่ยบอกว่าผลเนี่ยผลจากผลไหม เอาผลไป ไปก็ผู้ชายคนสัตว์นั่นน่ะ แหม เออกินแล้วกินสิกิน กิน โอเคกินแล้วสิ นี่ไง เออเย่ เย่ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมวันนี้ก็ดวงดีมากเลยนะแต่ว่าเกิดผลโลเกน่าจะดีกว่านี้โอเคไปครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมกดแค่หาไลค์ก็พอนะคลิปนี้บ๊ายบาย